พามาดู By เกษตรอินเฮาส์ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเดินชมต้นนกน้อยนำโชคที่ผมปลูกไว้ที่บ้านของผมนะครับ และนี่ก็เป็น อีกหนึ่งต้นนะครับที่ตอนนี้เขาออกดอก ค่อนข้างดกเลยนะครับก็ ถ้าดูจากช่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้ก็ นับไม่ถ้วนเลยนะครับก็น่าจะเกิน10ตัวขึ้นไปนะครับ นอกจากช่อนี้แล้วก็ยังมีช่ออื่นอีกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกมดนะครับ ชอบนำตัวพวกตัวเพี้ยนะครับเพี้ยอ่อนมาเกาะ ก็ถ้าเรา เห็นเราก็ใช้น้ำฉีดก็ได้นะครับ นี่นะครับก็คือต้นนกน้อยนำโชคที่ผมปลูกไว้ ที่หน้าบ้านของผมนะครับต้นนี้ ต้นเดียวก็มีหลายช่อแล้วนะครับ บางช่อก็ดอกก็เริ่มจะโรยลงไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ ต้นด่างใบด่างนะครับสังเกตได้จากบริเวณ ใบและลำต้นของเขานะครับ จะมีความด่างนะครับ เขียวสลับสีขาวนะครับแล้วก็ที่ ลำต้นนะครับสังเกตให้ดีๆก็จะเป็นลายด่างเหมือนกันนะครับ บางทีเราไปเจอต้นนางกวักนะครับต้นนางกวักส่วนมากใบด่างแต่ว่าต้นเขาจะเป็นสีเขียว ไม่มีลายนะครับข้อสังเกตง่ายๆของนกน้อยนำโชคเท่าที่ผมเห็นมานะครับก็คือถ้าเป็นต้นนกน้อยนำโชคเนี่ยต้นเขาจะด่างด้วยนะครับ นอกจากใบด่างแล้วก็ต้นก็จะด่างด้วย แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่อยู่ บริเวณหลังบ้านของผมนะครับต้นนั้นจะออกดอกเยอะกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใบด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับต้นนกน้อยที่ผม ได้บอกกับเพื่อนๆไปว่าผมปลูกไว้บริเวณหลังบ้านอีกนะครับก็จะมีอยู่ หลายกระถางอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นต้นนกน้อยนำโชคทั้งหมดเลยนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นพันธุ์ใบด่างแล้วก็ใบเขียวนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ใบเขียว ก็มีตัวนกน้อยอยู่บ้างนะครับ ต้นนี้ผมปลูกมาหลายปีมากๆแล้วนะครับเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่ปลูกต้นนกน้อยนำโชคนะครับเกิดจากการ ปักชำจากต้นนกน้อยนำโชคแค่เพียง2ต้นเองนะครับแล้วก็ ปักชำมาจนได้นกน้อยนำโชคหลายๆต้นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ เป็นหน้าที่เขาออกดอกนะครับก็สังเกตว่าดอกจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้แทบไม่มีใบให้เห็นเลยนะครับมีแต่กิ่งและก็ดอกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับมาถ่ายให้ดูตอนแดดจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะปลูกต้นนกน้อยนำโชคก็ลองไปหาซื้อตามร้าน ขายต้นไม้ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมี หลายๆท่าน ชอบต้นนกน้อยนำโชคนะครับก็ลองไปเลือกซื้อ เลือกหามาปลูกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับศัตรูพืชของต้นนกน้อยนำโชคที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ เป็นเพี้ยนะครับอ่อนหรือเพี้ยแป้งนะครับ ถ้าเรามือลูบดูก็นี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้า ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทำอะไรน้ำฉีดนะครับ นี่นะครับจะเป็นเพี้ยแบบเหมือนเป็นแป้งเป็นเพี้ยอ่อน เขาจะชอบมาเกาะตรงบริเวณ ตรงขั้วดอกตรงนี้นะครับผมเจอบ่อยมากเลย ถ้าเกิดเราไม่ดูเขาก็จะ แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับอย่างต้นนี้ก็คือผมไม่ค่อยได้เดินมาดูหลังบ้านนะครับก็จะ แพร่พันธุ์แบบนี้นะครับ ส่วนมากพาหะที่นำตัวเพี้ยมาก็จะเป็นพวกมดนะครับ มดเขาถ้าสังเกตว่าที่ดอกเรามีมด เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับว่าเขาอาจจะนำเพี้ยแป้งมาได้นะครับ นี่นะครับก็ ต้องคอยดูคอยระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าผมสังเกตถึงจะมีเพี้ยแป้งเยอะขนาดไหนต้นเขาก็ไม่เคยตายนะครับเพราะว่า เขาเป็นไม้อวบน้ำนะครับมันค่อนข้างจะตายยากมากๆนะครับสำหรับต้นนกน้อยนำโชคนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็จะเป็น เขาเรียกกันว่าเป็นนกน้อยตัวเมียนะครับ สังเกตก็จะเป็นดอกสีเขียวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนกลีบเลี้ยงอยู่ข้างนอกเป็นสีออกชมพูเขียว ชมพูเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ มีตัวนกอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ใครยังไม่เคยเห็นลูกต้นนกน้อยนำโชคนี่นะครับ ลักษณะเป็นลูกแบบนี้นะครับก็น่ารักดีนะครับ ผมมีอยู่แค่ต้นเดียวนะครับแบบนี้ ปลูกไว้ต้นเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็น ตัวผู้หมดนะครับก็จะเป็นสีชมพูสีแดง อันนี้ผมเรียกว่าสีแดงเพราะว่าจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสีชมพูเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมีอีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นต้นที่เขาออกดอกมานานเลยนะครับสังเกตว่า ก็จะโรยร่วงโรยไปแบบนี้นะครับก็ดอกก็จะเหี่ยว ลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เนี่ยครับเวลาเขาโทรมลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอถึงหน้าฝนหรือหน้าที่ฝนตกเยอะๆนะครับเขาก็จะออก ใบมาเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวเขาจะตายนะครับ รดน้ำก็ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเขาก็อยู่ได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ต้นนกน้อยที่ผมปลูกไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพันธุ์สีชมพูอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับและนี่ก็คือต้นนกน้อยพันธุ์สีชมพูนะครับดอกเขาจะเป็น สีชมพูแบบนี้นะครับซึ่ง ข้อเด่นหรือจุดเด่นของต้นนกน้อยนำโชคพันธุ์สีชมพูก็คือเขาจะออกดอกเก่งมากๆเลยนะครับออกดอกทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่ผมปลูกมาก็คือ จะมีดอกอยู่ให้ดูตลอดเลยนะครับเขาจะเป็นดอกสีชมพูเล็กๆน่ารักแบบนี้เลยนะครับ ออกดอกเก่งมากๆนะครับพันธุ์นี้ ยิ่งถ้าต้นเขาโตสมบูรณ์แล้วเขาจะออกดอกเก่งแบบนี้เลยนะครับนี่คือเขาน้อยลงเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมเคยลงคลิปช่วงที่เขาพีคๆนี่ก็คือ ตามกิ่งแบบนี้นะครับจะเป็นนกน้อยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ ก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับเหลือไม่กี่ดอกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวพอสักพักเนี่ยสังเกตว่าเขาเริ่มแตกกิ่งแตกใบอ่อนออกมานะครับเดี๋ยวสักพักเขาก็ จะมีดอกตามมานะครับ พอต้นเขาเริ่มสมบูรณ์เสร็จแล้วเขาก็จะมีดอก ตามมานะครับ นี่ก็ยังหลงเหลือ ให้เห็นอยู่บ้างนะครับ พันธุ์สีชมพูนะครับ ต้นนี้มีสตอรี่นะครับกิ่งพันธุ์ที่ผมได้มาครั้งแรกนี่ก็คือ ยาวแค่ประมาณ1ฟุตนะครับผมไปขอร้านที่ ร้านกาแฟนะครับร้านขายชากาแฟร้านหนึ่งนะครับที่แถวแถวบ้านผมนะครับ พอดีไปเจอเขาปลูกไว้ที่ร้านกาแฟนะครับ ก็เลย ไปขอพี่เจ้าของร้านนะครับตัดเขามา1กิ่งนะครับ ผมก็เคยทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะครับว่าผมเพาะพันธุ์กิ่งนั้นยังไงปักชำยังไงนะครับก็มีสตอรี่นะครับต้นนี้จากต้นนั้นนะครับก็กลายมาเป็นต้นนี้นะครับ สูงประมาณสัก 60-70 เซนได้แล้วมั้งครับเนี่ยเกือบเมตรแล้วล่ะ แต่ผมก็ทำไอ้ตัวคอกไว้ให้เขานะครับไม่ให้กิ่งเขาแบบล้มลงมานะครับ จริงๆก็อยากจะขยายพันธุ์เขาต่อนะครับแต่ว่า มันค่อนข้างเยอะแล้วบ้านผมไม่ค่อยมีที่เท่าไหร่นะครับที่แคบๆนะครับก็ ตอนนี้ก็เลยยังปลูกไว้ต้นเดียวอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเพาะพันธุ์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เนี่ยเราตัดกิ่งเขาแบบนี้นะครับ ตัดไปสักประมาณคืบหนึ่งนะครับเนี่ยแค่นี้ ตัดประมาณแค่นี้นะครับตัดปุ๊บแล้วก็เอาไปปัก ไว้ในกระถางที่มีดินนะครับแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มสักเดือน2เดือนรับรองว่ามีรากแน่นอนนะครับเป็นต้นไม้ที่ โตง่ายออกง่ายนะครับปักชำก็ง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็มาพาเพื่อนๆมา เดินชมต้นนกน้อยละเราบริเวณรอบๆบ้านของผมนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ